ได้มีการจัดโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะพูดถึงเรื่องของหลักโครงการจริยธรรมในการประดิษฐ์งาน สิทธิ์ทั้งพ้องตามพันลองแห่งพระพุทธา วัดตาสงสารอันยาวนานแห่งความทุกทนข้ามสังแห่งโอคาอน สมาธิเมื่อได้รับการกวนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงขึ้นขึ้นผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลังมีแต่ใช้ความนึกความคิดร้อมไปด้วยอาสวะกิเล็มีอวิชชาปัญหาปัาหาต็นต้น,ตนได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไปโดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมเถูุต้องก็เป็นโอกาสของทั่วทิศทำให้ต้องประสบกับป่าหรือประสบกับ,ส,บกสิ่งที่ 一米二，一米四一，不但花高。